แล้วมากระสุนนี้ไม่เคยพลาดแล้วคูณสองโอ้โหโคตรงาม งามกว่านี้ไม่มีที่ใดแล้วครับผมรู้อะไรไม่เท่ารู้อะไรครับผมรู้มือครับผมแล้วไปที่หกหมื่นแล้ว เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมมังกรแห่งโชคลาภกันนะครับผมมา ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงนะผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า มาครับผมมา ลุยกันก่อนดีกว่าตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณที่เราเปิดให้ดูกันเมื่อกี้นะครับผมเรามา แล้วคูณสิบห้าเบาๆไว้ก่อนนะครับ ไปไปครับผมขอสิบขีดเลย ไม่ออก ขอแบบเทอร์โบก่อนแล้วกัน ค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป นะครับผมเพราะว่า ไม่ต้องรีบนะพรุ่งนี้ไม่ต้องรีบ เออ สวยงาม เออ จัดว่าแจม และคูณสิบเข้าไปนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆ
赢得好
และ คูณสิบอีกรอบหนึ่งโอ้โหเฮ้ยไหลดีเจ็ดไหลดีจัดไง เกมนี้ไหลดีจัดนะมังกรนะ เออไหลดีแล้วก็ไหลดีแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปด้วยไงประเด็นนะ และมาครับผมหมุนฟรีครับผม ไปครับผม เราออกไวด้วยนะสวย คูณสิบห้า รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่พันสองไปต่อฮะ ยังไงฮะ อือหือแล้วคูณสิบเข้าไปครับผม นิ่มๆครับผมมันแปดนิ่มๆเลยฮะ ไปฮะ อืมไม่ออก อืมเบาว่ะเบาอยู่เบาอยู่ ขออนุญาตขยับเบ็ดเลยแล้วกัน เออแล้วคูณสิบด้วยและแตกเข้าไปที่หมื่นหนึ่งครับ เออแล้วคูณสิบไงประเด็นอะ มาสวยแล้วมาดีมางามมาเฟี้ยวมา
赢得好
ไปครับผมเป็นห้าร้อยไป ห้าร้อยมันจะสักไม่ค่อยดีว่ะขอสามร้อยก่อนแล้วกันนะ ขอสามร้อยก่อน สามร้อยห้าพันแล้วโอ้โหแล้วคูณห้าสามห้าสิบห้าก็หมื่นห้าดิครับโอ้โห รู้อะไรไม่เท่ารู้มือนะครับผมโอ้โหรู้อะไรไม่เท่ารู้มือ อ้าวชิบหายละหมุนฟรีไหม ไม่หมุนฟรีด้วย ชิบหายละ อืมแล้วคูณสองหมื่นหนึ่งโอเค ถือว่าค่อยๆมาค่อยๆไหลนะผม ผมขอแตกทีอีกดอกหนึ่งแบบงามๆหน่อยได้ปะมังกร เออโอ้ห้า สองพันห้า ห้าพัน และเข้าไปที่ครับผม เข้าไปที่ สองหมื่นห้านะครับผมโอ้โห ผมขอ bet พันหนึ่งเลยแล้วกัน bet พันหนึ่งเลยนะ มา แล้วมากระสุนนี้ไม่เคยพลาดแล้วคูณสองโอ้โหโคตรงาม งามกว่านี้ไม่มีที่ใดแล้วครับผมรู้อะไรไม่เท่ารู้อะไรครับผมรู้มือครับผมแล้วไปที่หกหมื่นแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับที สีคุณบาครับผม